ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้าปูซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆที่อยู่ในซอกหลืบของโลกโซเชียล วันนี้จะได้รับเกียรติอย่างสุดซึ้ง
เธอ หัวใจกระดาษ เบาๆก็ขาด
สวัสดีครับ ลองให้รู้ by น้าปูช่วงหลังๆนี่โอ้สารภาพตรงๆเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ค่อนข้างเยอะ ซึ่งไอตัวล่าสุด อันเนี้ยมาเหนือมาเหนือมาก ปกติเราจะมีแฟลชมีเคอรี่มีไปรษณีย์มี เอ็ม อี เอ็ม เอส มาส่งใช่ไหมแต่เจ้านี้ไม่เลยฮะ อยู่ดีๆมีโทรศัพท์โทรมาบอกว่าเป็น Grab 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 กูไม่ได้สั่งลาบ Grab มาส่งทำไม มีกีตาร์มาส่งหนึ่งตัว เราก็คำแรกที่ถามเลย เก็บเงินปลายทางหรือเปล่าครับ เขาบอกถ้าบอกครับเก็บเงินปลายทางปุ๊บกลับไปเลยนะยูเทิร์นกลับไปเลยไม่ต้องมาบอกไม่ไม่ไม่เก็บครับผมมีทางร้านเขาส่งมาให้เราก็บอกเฮ้ยจริงเด็อ่าสบายกูแล้วได้กีตาร์ฟรีตัว <laughs> เอาเฮ้ยทีมงานเอากีตาร์มา วันนี้วันนี้โอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวขยับไป สวัสดีค่ะ
อ้าว
เกากี้เองค่ะ เผื่อจำกันไม่ได้นะคะ นี่อุตส่าห์ตามมาส่ง
ไม่อยาก ไม่อยากคุยด้วย
ไปดีกว่า
ขอบคุณมากเลยน้องเก่านะครับผมนะฮะเดินทางเอาอ๋อ
ไว้เจอกันนะคะ
ไปคิว คือนี่เลยมาสภาพนี้เลยก็คือ Grab ที่เอามาส่งก็ห่อถุงพลาสติกสีฟ้ามาอย่างนี้คือมั่นใจได้ในระดับหนึ่งแล้วว่าเรื่องของการจัดส่งการแพ็กเกจเนี่ยเราไม่ต้องไปซีเรียสแล้วเพราะว่าเขาออกมาโดยตรงเลยฮะไม่น่าเชื่อเลยว่าน้าปูซึ่งเป็น ยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆที่อยู่ในซอกหลืบของโลกโซเชียล วันนี้จะได้รับเกียรติอย่างสุดซึ้ง น้ำตาจะไหล มาจาก ยามาฮ่าฮะ วันนี้ โอ้โหจะกล้าด่าไหมวะเนี่ย ยามาฮ่าฮะ คือเมื่อกี้ดูคร่าวๆแล้วล่ะว่าเป็นรุ่นเอ่ออะไรวะ
F หกร้อย
เอฟ หกร้อย เฮ้ยยามาฮ่าปกติเราจะคุ้นชินกับเอ่ออีกตัวหนึ่งเนาะเป็นรุ่น เอฟ สามหนึ่งศูนย์ แสดงว่าอันเนี้ยต้องเป็นพี่แน่เลยอันนี้ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ บวก สองร้อยเก้าสิบ ห้าบาทสิบบาทเอาหมดอะช่วงนี้ <laughs> เอาเปิดกล่องเลย เปิดออกมา ในนี้มีอะไรบ้างอะดูก่อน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  มีไอ้นี่ด้วยคู่มือเป็นคู่มือที่ ปกติเราก็ไม่อ่านอะทิ้ง ไม่ใช่ละ ตื่นเต้นนะนานๆทีมียามาฮ่า อ่ะแกะอันที่สองกันเลยดีกว่าเราต้องพยายามแกะให้มันพังเยอะที่สุดเขาจะได้ขอคืนไม่ได้ <laughs> โอเคเรามาดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับผมอันนั้นปูพูดตรงๆนะถ้าถ้าเกิดว่าจะพูดถึงแบรนด์ Yamaha ความรู้ของเราอะฮะก็จะเหมือนกับทุกๆคนน่ะพูดถึงกีตาร์ Yamaha ในรุ่น เริ่มต้นอย่างเงี้ยเราจะนึกถึง เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เอฟ หกร้อย หรือว่า เอฟ หกศูนย์ศูนย์ แต่ถ้า เอฟ สิบหก เนี่ยเครื่องบินมันจะ ไม่ใช่อะ <laughs> บอกตรงว่าแปลกหูแปลกตาไม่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 ค่อยเจอรุ่นนี้เท่าไหร่แล้วเอาเอาภาพรวมตอนนี้ถ้าถ้าตามประสบการณ์ที่เคยเห็นนะ เอ่อไอ้ไม้หลังค่อนค่อนค่อนข้างค่อนข้างสะดุดตานะคือดูแปลกหูแปลกตาไปฮะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยอันนี้จับดูแล้วน่าจะเป็นลามิเนตแหละไม่น่าไม่น่าจะเป็น solid คือเป็นลามิเนตแต่ว่าเป็นลามิเนตที่ค่อนข้างหนาส่วนคอ neck neck ออกเสียงครับ neck neck ช่างง่ายเนี่ย <laughs> คอเนี่ย ก็ตามมาตรฐานของยามาฮ่าแล้วปูพูดตรงว่าน้าปูไม่รู้จักวิจารณ์อะไรเขาดีอ่ะคือด้วยความที่มันมันเป็นยามาฮ่าคือไอ้เรื่อง fret เรื่องอะไรพวกนี้เก็บมาเรียบร้อยคือลูบแล้วไม่รู้สึกว่าคมบาดนิ้วคือลูบลูบแล้วสบายใจอ่าลูบแล้วสบายใจลูบลูบลูบแฟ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 บไม่ใช่ไหม <laughs> คิดอะไรอยู่เนี่ยลูกบิดด้านหลังฮะเป็นก็ตามมาตรฐานยามาฮ่า die-cast nut saddle พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุเป็นยูเรียหรือว่าพูดพูดง่ายๆคือพลาสติกอะพลาสติกที่มันเป็นเกรดดีขึ้นมาหน่อยอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยนะไม่ใช่ปุ๋ยที่เอาไปรดน้ำต้นไม้ไม่ใช่นะครับ binding สีดำโอเคเดินสวยงาม binding ถ้าแถวบ้านผมเรียกว่าเดินขอบ ภาษาทางการเรียกว่า binding binding โอเคฮะเดี๋ยวมาลองตั้งเสียงดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงดูดีมีชาติตระกูลสมเป็นยามาฮ่า ให้ ให้ให้ให้เอา <laughs> ไม่คืนเอา เรื่องของ action เรื่องของอะไรนะฮะตอนนี้เท่าเท่าที่มองดูนะก็อยู่ในเกณฑ์เกณฑ์มาตรฐานที่ดีฮะของของยามาฮ่าอันนี้เรา เราพูดกันตรงๆนะคือไม่ได้แบบว่าแกล้งอวยหรือว่าพูดให้ดูดี มันก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของเขาอ่ะคือจะบอกว่าไงดีอ่ะแบรนด์เขาก็เป็นแบรนด์ที่ที่ใหญ่อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องพื้นฐานอ่ะที่เฮ้ยเขาสามารถที่จะทำออกมาได้ดีแล้วเพราะฉะนั้นนะปูเราเราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นเลยเรามาดูเรื่องของเสียงดีกว่า เอาแบบว่า strum คอร์ดนะ C A minor F G สี่คอร์ดซอดแจ้งตีคอร์ดก่อนเลย คอร์ด F ต้องจับทาบด้วยก่อนนะ จับทาบจับทาบ อืมคือถ้าคนที่เคยเล่น Yamaha ไม่ว่าจะเป็นรุ่น เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เอ่อหรือว่ารุ่นที่สูงกว่านี้มันจะมีความรู้สึกว่าเขาจะมีเอกลักษณ์เสียงเอกลักษณ์เสียงของเขาซึ่งมันจะมีเอกลักษณ์ที่เราฟังแล้วเรารู้สึกได้ว่าเนี่ย เนี่ย เนี่ย Yamaha คือมีความมีความใสมีย่านเสียงกลางที่อ่าที่โดดเด่นแล้วก็ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแหลมบาดหูแทงจิตแทงใจหรือว่าย่านเบสที่ออกมาเนี้ยก็ไม่ใช่เบสที่แบบว่าเป็นเบสถึงในขั้นที่เรียกว่าตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มแต่เป็นเบสแบบ ใสๆอ่ะออกแนวผู้ดีผู้ดีอะไรประมาณนี้ ลองฟังแบบว่าแบบเกาๆหน่อยนะ อืมตกตกสายมั่งตกสายมั่ง อืมมีเสียง percussion ลางๆด้วย ก็อย่า เอาอย่างนี้นะปูว่าด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ไอ้ครั้นเราจะมาเล่นเพลงโง่ๆของเราเหมือนเดิมลมเพลงซวยเงี้ยมันมันจะดูไม่สมฐานะ ของแบรนด์ระดับโลกวันนี้พิเศษมากๆเลยครับผมเราได้เชิญศิลปินรุ่นใหญ่ <laughs> จะมาช่วยกลบรัศมีของแบรนด์ใหญ่ๆนี่หน่อยเพราะนะปูรู้สึกว่าตัวเองเราเป็นแค่คนตัวเล็กๆอะไรประมาณนี้พอมาต้องมาจับมาต้องมารีวิวแบรนด์ใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวเกิดพูดจาไม่ดีขึ้นมาเดี๋ยวก็จะหมายหัวเอาแล้วก็มาลุม report channel <laughs> พูดกันมาขนาดนี้แล้วนะครับผม
เธอ หัวใจกระดาษ เบาๆก็ขาด
พร้อมหรือยังครับ
เธอบอกขอเมาส์นิดนึงอ่ะขยายคนที่เป็นแฟน เอฟ ซี นะปูนะครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อน
พอพอศิลปินผู้ชายมาแม่งก็แบบว่าอยู่ในห้องแบบเนี้ย
พี่ พี่ พี่บอกก่อนพี่เป็นใครระหว่างอีทวงไฟ
ที่แบบ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่พอสาวๆมาพาไปราชบุรี อ๋อ
อืม
เอาดออย่างงี้พาไป ไปแบบรีวิวของต่างจังหวัดอย่างเงี้ยสวัสดีครับผมเก็บเสพสวัสดิ์ณอยุธยาครับผม
อย่าหาว่าน้าสอน ไม่ใช่ นี่พี่อู๋นะครับ สวัสดีพี่อู๋ครับผม
สวัสดีครับเมื่อกี้บอกนะพูดอีกนิดนึงครับไม้นาโต้คือไม้ไม้แบบระหว่างประเทศองค์กรทหารระหว่างประเทศระหว่าง
อ่า อ่า ครับผม
ระหว่างอเมริกากับยุโรป
อ่าอ่าอ่า
รวมได้ด้วยสามสิบประเทศนะครับเพื่อปกป้อง
อือฮึ
พันธกิจจากพวกคอมมิวนิสต์ เอาดีๆเอาดีๆมันคือไม้ที่ปลูกในญี่ปุ่นถ้าส่วนใหญ่เป็นไม้เป็นไม้มะฮอกกานีตะวันออกอ่า
อ่า อ่า อ่าอ่า อืมอ๋อ อ๋อมันเป็นอีกชื่อหนึ่งเป็นไม้นาโต้แล้วเขาก็
ใช่ ใช่
เอามาทำเป็นกีตาร์ก่อนที่จะทำเป็นกีตาร์เขาก็พูดว่าให้
ให้ไม่เอา
เอาดิเอาวันนี้เอา
ไม่เอา
<laughs> พูดถึงเครื่องดนตรียามาฮ่าดิ
กีตาร์นะเครื่องดนตรีนะ
อ่ากีตาร์
เอางี้มันเป็นแบรนด์มาตรฐานของโลก่
ใช
ที่ยอมรับขนาดขนาดศิลปินดังๆของญี่ปุ่นอย่าง เอ็กซ์ เจ แปด เนี่ย
เอ็กซ์ เจ แปด ที่ร้องเธอ
ไม่เคยจะตายจากไปในใจฉันยังมีเธอ เนี่ยครับเพลงนี้นะครับ We are เอ้
พี่โอไหนๆก็มาแล้วขอสักเพลงได้ไหมเพราะว่า
เอ้ยเดี๋ยวเพิ่งดิ
มันต้อง
ทำอะไรอีกอะ
ฮะร้องเพลง
แล้วก็โอ้ที่ของผมเนี่ยช่วยให้ร้องให้ร้องแหม
ไม่ผม
ที่ที่สาวๆเนี่ยชวนคุยตลอดเวลา
ถ้าพี่ไม่ร้องผมจะร้องเพลงตัวเอง
เออได้ได้ลมพัดไม่ใช่
ไม่ใช่ พี่พี่บูลลี่เพลงผมอะ รักแล้วจะไม่ลวงหลอกฉันจำได้แม่นเพราะเขานั้นบอกเธอของมันไม่กลับครอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันแต่แค่สายลมที่เปลี่ยนพรายทำไมไม่นานก็เปลี่ยนพันหรือลมที่พัดตอนนั้นมันพาพัดใจให้เขาเปลี่ยนแปลง
ผมไม่ได้บูลลี่ครับผมมูลลี่
คือ คือคือถึงผมจะไม่ได้มีชื่อเสียงระดับประเทศเหมือนพี่ผมก็มีหัวใจนะพี่
เอางี้ผมเล่นผมเล่นคุณร้อง
ผมก็มีหัวใจนะ ปัดเป้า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  ตะเกียกตะกายทุ่มเท ทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง เมื่อรักของเราจืดจาง แต่รักของฉันมันเต็มทวี
เย้มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวอะไรจะเป็น
เคยมีรักมากมาย สุดท้ายไม่เหลือทุกสิ่ง เพราะรักของเธอไม่จริง เธอทิ้งเธอทำมัน
จริงจะทำมันแน
อันนี้พี่จะประสานใช่ไหม
่ ใช่
เติมลงไป A minor A minor
ว่าเละ ว่าเละ
เออมันมันมัน
มันอย่างเงี้ยผมบอกว่ากีตาร์เขาดีไงกีตาร์เขานำเธอ
ใช่
หายไปตลาด
โป๊ะตึก
ไปซื้ออะไรครับผม
ผักกาด
ไปซื้ออะไรครับผม
ผักชีเคว้งคว้างลงลอยตามสายลม A minor A minor ทุกคนได้ไป แค่เธอพอใจ ปลิวไปไม่มีพักเล
ยหัวใจไม่มีรักเลยหัวใจกระดา
โอ้ยเหมือนตัวจริงครับนี่ตัวจริงไปอีกครับไปอีก
ไปหาลาบกินกันนะ <laughs> ว่าไม่ไหวแล้ว
เออ
เนี่ย เอฟ หกร้อย เป็นไงฮะคือ
มั่วๆด้วยไม่เคยเล่นกีตาร์เลย
ใช่ไหมคือเอาอย่างนี้คือพี่อู๋เป็นเป็นนักร้องเป็นศิลปินใช่ไหมแต่พอพอมาจับกีตาร์เนี่ยคือของก็ดีอ่ะใครจับก็ดูดี
เออ เออแล้วมันไม่บาดนิ้ว
มันไม่บาด
ไม่บาดนิ้วเออผมเดี๋ยวก่อนไม่ได้แบบอะไรนะ
อืม
ไม่ได้เล่นกีตาร์เลยแต่ว่า
ไม่ได้เล่นปกติเล่นอะไรฮะ
เล่นนักร้อง
อืม
ส่วนใหญ่อะครับตอนนี้ไม่เล่นอะไรเลยส่วนใหญ่ทำกับข้าวอยู่บ้านทำกับข้าว
ทำกับข้าวแล้วผลงานช่วงช่วงนี้มีแบบว่าสถาน
ล่าสุดครับผม
สถานการณ์ช่วงนี้
ล่าสุดแกงเผ็ดเนื้อมะเขือ
แกงเผ็ด อันนี้คือผลงานในวงการล่าสุด
ล่าสุดใช่ใช่
แกงเผ็ดเนื้อมะเขือ
แกงเผ็ดเนื้อมะเขือ อ่านะผมไปเล่นครับถือไว้
ครับผมอ่า
เออ F อะไรนะครับ F หกร้อย
F F หกร้อย F หกศูนย์ศูนย์ บางคนอาจจะเรียก F
หูเร็วกว่า เอฟ วัน เยอะเลย
เยอะเยอะเยอะคือเนี่ยก็อย่างที่บอกอ่ะบวกอีกสองร้อยเก้าสิบจาก F สามหนึ่งศูนย์
โอ้โห
เอาเป็นว่าอ่ะเอาเป็นว่านะครับสำหรับเจ้า เอฟ หกร้อย ตัวนี้เนาะ ก็เขาก็อยู่ในเกณฑ์
แต่สายถือว่าก็ใหญ่นะสายก็ใหญ่นะ
คือ คือสายใหญ่ตรงเนี้ยพี่อู๋ปกติถ้าถ้ากีตาร์พวกเนี้ยถ้าเขาให้สายใหญ่มาเนี่ยมันจะเป็นการบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยแสดงว่าคอของเขาเนี่ย
สามารถ
อ่ามันสามารถที่จะทนแรงตึงของสายได้
แล้วเมื่อกี้เล่นเปี้ยๆก็เสียวเหมือนกันด้วยเพราะว่าแต่ว่าเล่าประสบการณ์ก่อนว่าเวลาเราอะตอนเด็กๆอะเวลาซื้อกีตาร์ตังก็ไม่เยอะใช่ป่ะ
ว่า อือฮึ
ตอนนั้นซื้อแบบตัวละ ห้าหกร้อยเวลาที่เราเราบีบสายอะ
เออ
แล้วแม่ง แอดแอด มันลั่นอะมันลั่น
ใช่ใช่ใช่
แล้วบางทีวันดีคืนดีแม่งเพี้ยขาดมันเลยแม่ง ตั้งแต่นั้นอะผมไม่เคยตั้งสายกีตาร์อีกเลย
มันไอ้พวกเนี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องนี้ไงเรื่องเรื่องเขาเรียกอะไรนะหย่องไม่ใช่หย่อง
ย่อง <laughs> นัด
<laughs> นัด
นัด
นัดคือ
ดีนะที่เราไม่นัดกันมาเนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นกีตาร์ราคาถูกอะนัดตรงเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกที่แบบว่ากุดเกรดต่ำอะแล้วมันจะบาดสาย มันจะบาดเขามันทำให้สายขาดง่ายเวลาที่เราตั้ง
เออแล้วมันทำให้แหยงแล้วรู้สึกว่าทีไรไม่
ใช่ เขาถึงได้บอกว่าเด็กๆถ้าเริ่มหัดเล่นใหม่ๆเนี่ยเฮ้ยเลือกแบรนด์ที่ได้มาตรฐาน อย่างน้อยๆความประทับใจ
A B C
C D E
แล้วของฉันดีเลยมาแต่ทาน
เออเมื่อกี้เราถึงไหนละ
นัดถึง
อ่านัดนัดนัด
นัดนี่เราไม่ได้นัดกันไง
ไม่ได้นัดกันคือเรื่องของ nut เรื่องของ saddle เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับแต่งคือเปลี่ยนได้อะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเฮ้ยถ้าเริ่มซื้อเป็นกีตาร์ตัวแรกอะเราเลือกแบรนด์ที่ได้มาตรฐานดีกว่าเพราะมันก็จะเป็นเรื่องของประสบการณ์ที่ดีอะอย่างเงี้ยอย่างยามาฮ่าอย่างเงี้ยเห็นไหมคือได้ประสบการณ์ที่ดีไม่พอภาพภาพลักษณ์ของคนที่มองเข้ามาถือไปโรงเรียนเงี้ยสมัยวัยรุ่นเคย
โคตรเท่
เคยแบกไปโรงเรียนไหม
ไม่เคยผมไม่เอาอะไรไปเลยผมมีกระเป๋าจาขอบใบแบนแบนแบนเลย
แล้วเอาที่หนีบกระดาษหนีบ
ใช่แล้วก็ หนังสือไว้ใต้โต๊ะในโรงเรียน
หนังสือ แล้วในกระเป๋ามีอะไรมี
ไม่มีอะไรเลย
มีนี่ไงหวีสับหวีสับ
ไม่มีไม่มี
มีรุ่นผมใช้
ผมไม่
รุ่นผมพกหวีสับไว้นี่ไง
ผมมีวี ผมว่าจริงๆแล้วมันมันอยู่ที่งบประมาณด้วยเมื่อกี้พูดไม่ผิดไม่ผิดครับเราซื้อกีตาร์ที่มันมีมาตรฐาน
แต่ อือหือ
แต่ราคามันก็จะสูงหน่อยนึง่
ใช
เมื่อก่อนเราผมเริ่มต้นเนี่ยก็กีตาร์ตัวละห้าร้อยจำได้ร้านอาเจกแถวในตลาด
อืม
มันไม่มีร้านดนตรีตอนนั้นเราแบบเป็นเด็กๆอยากได้ตัวนั้นก็เก็บตังค์เลยได้เงินวันละสิบบาทคิดดูดิ
โอ้โหห้าร้อยสิบวันก็ร้อยสามเดือนจะคิดเลขยังไงวะเนี่ย
ไม่ไม่แต่จริงๆมันก็คือ ถ้าได้แบรนด์ที่มันได้มาตรฐานมันก็จะดีในเรื่องในเรื่องของ ระยะการใช้งานของมัน
อ่าใช่คือ
ถ้ามันยี่ห้อบางยี่ห้อมันก็ยี่ห้อที่ราคา ได้ไม่มาตรฐานหรือว่าราคาถูกๆบางทีมัน มันก็จะประโยชน์การใช้สอยมันอายุการใช้งานมันไม่นาน มีเพลงหนึ่งครับในอัลบั้ม ที เอ็น ที ครับ
นะครับผม
ใช้กีตาร์ยามาฮ่า
อ
เป็นืโปร่งไฟฟ้าถ้าใครจำได้มันอยู่ในมิวสิกวิดีโอทางแสนไกล
ม
อยู่บนทางที่แสนไกล ไม่มีใครจะมาสนใจตัวเรา
อยู่บนทางที่แสนไกล ไม่มีใครจะมาสนใจตัวเรา ต้องทนปวดร้าวเดียวดาย เหลือเกิน พอก่อนในประมาณนี้
รู้สึกเป็นเกียรติ มีศิลปินที่แบบว่า
อันนี้ลอกไปเลยไหมครับลอกเลยลอกเลยครับผมเพราะว่าเขาเขาต้องให้นะปู่อยู่แล้ว ผมลอกทิ้งเลย
โอ้ถ้าพี่จะทำขนาดนี้พี่เอากระดาษมาเขียนเออปากกามาเขียน
นี่ครับแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ติดเข้าได้
อ่าเดี๋ยวก็ติดเข้าได้
ก็จะบอกว่าเอออัลบั้มผมอัลบั้ม ที เอ็น ที อัลบั้มนั้นนะพี่พี่ไก่ใช้ยามาฮ่าอัดเหมือนกัน
อือฮึ ก็ก็คือพูดง่ายๆว่าพี่อู๋ก็มีประสบการณ์กับซุ้มเสียงกับกีตาร์ของยามาฮ่า
เขาก็จะให้ย่านย่านความถี่ไม่ว่าจะเป็นประมาณผมว่ามันจะเป็นแบบ เสียงจำของเขาอ่ะมันจะมีย่านความถี่ของเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็นเปียโนเขาจะให้ย่าน
อืมอืม
mid high กับ high ประมาณนึง
อืมที่ผมพูดในช่วงต้นคลิปเนี่ยก็ก็ไม่ผิดใช่ไหมที่แบบ
ใช่
มันจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยคือเสียงแบบเนี้ย
มันจะมีเขา
คือเสียงยามาฮ่า
เขาจะเรียกว่า character ของเสียงของเขาอ่า
อ่าโอ้ขอบคุณมากเลยคำนี้คิดนานมาก
ยิ่ง ยิ่งยิ่งยิ่งกีตาร์จะชัดเจนหลายๆแบรนด์ก็จะมี
อ่าฮะ
character ของเขา
ใช่ใช่
เวลาเล่นกีตาร์ยี่ห้อนี้
อือฮึ
ก็จะ character เสียงก็จะเป็นแบบนี้ยามาฮ่าก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่
อือฮึ
character ประมาณเสียงแบบนี้
อ่าฮะเพราะฉะนั้นไอไอการที่แบบถ้าจะมีใครสักคนบอกเอ้ยลองไปเทียบกับยี่ห้อนั้นสิเทียบกับยี่ห้อนี้ไม่ไม่โอเค
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไม่ได้
ส่วนตัวผมเองผมก็มองว่าไม่โอเคว่าแต่ละยี่ห้อก็จะมี character อ่ะคือ
ของเขา
คือถ้าจะทำมาหน้าตาเหมือนกันอ่ะก็
ก็
ก็ลบยี่ห้อออกไป
ไปทำเองปะ ผมว่าต้องไปทำเอง
ดูดูเกี้ยวกาด <laughs> หรือไม่ก็เอา แล้วเราเราเราจะสรุปว่าไงดีสำหรับ เอฟ หกร้อย ตัวนี้มันโอเคไหม
ผมว่าสุดท้ายแล้วอยู่ที่ ความต้องการอยู่ที่
อืม
อยู่ที่อยู่ที่ตัวตนของของคนคนนั้นนะครับของ
อืมอืมอืม
ของน้องๆหรือเพื่อนๆหรือพี่ๆที่จะซื้อกีตาร์
อืมอืม
มันจะมีหมายหัวอยู่แล้วว่าฉันอยากได้ยี่ห้อเนี้ย
โอ้นี่คำนี้ผมถูกใจมาก
ฉันอยากได้ยี่ห้อเนี้ยแล้วมันจะแบบเสกเราทุกวันเลยมันจะลอยหน้า
อือฮึ
ต่อให้หลับฝันมันก็จะมากูอยากได้ยี่ห้อนี้อยากได้แบ่รนด์นี้
ใช
แต่สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับ ตัวเราเองแล้วก็ budget ในกระเป๋าที่สำคัญ
ใช่
แต่ยี่ห้ออะไรก็ได้
อือฮึ
มันอยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็ประสบการณ์ที่คุณต้องมี
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อห้าร้อยจนถึงหมื่นจนถึงแสนมันไม่ได้ช่วยให้ มันไม่ช่วยมันไม่ได้ช่วยคุณเล่นดี
อืม
อันนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวตนวิฝีมือของคุณเอง
โอ้ พี่ พี่พูดแบบนี้นี่ผมไม่รู้สึกเสียใจเลยที่สมัยก่อนผมนอนจับมือกับแฟนร้องไห้ตอนฟังเพลงพี่เนี่ย
โอ้โห
มันมันมีอัลบั้มหนึ่งชอบมากเลยเมื่อก่อน
เมื่อมีเธอก็ต้องมีตัวฉันจะมีกันและกันไม่ทอดทิ้งกันไป
เจอเจอเจอ
ใช่ใช่
ไป แสงอะไรเงี้ย
ฉันก็ไม่ได้กันไม่ได้กันไม่ได้ทิ้งกันไป
ต้องมีโอ้ย อัลบั้มนั้นชุลมุนมาก
แล้ว
อัลบั้มนั้นชุลมุนมาก
แสงและเงาคือแบบโหนอนฟังแล้วแบบว่ากำลัง hurt เลยกำลังทะเลาะกับแฟนนอนจับมือกัน น้ำตาไหล
ไม่ได้ทำอะไรจับมืออย่างเดียว
จับมืออย่างเดียว ธรรมะธรรมโมพอเจ็ดโมงเช้าวันอาทิตย์ก็เปิดพระเทศน์ ดีที่สุด
มันอยู่ในมาตรฐานที่กีตาร์ราคาขนาดนี้แบรนด์แบบนี้ต้องมี
อืม อือฮึ ใช่
ต้องมีครับ
คือคือถ้าเกิดว่ามันทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่ยามาฮ่า
ใช่แล้วก็ผมว่าแต่ละคนแต่ละแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อ
อือฮึ
หรือว่าจะเป็นมนุษย์เองครับทุกคนต้องมีอัตลักษณ์เป็น identity ของตัวเองที่สำคัญที่สุดอืม
อืมแปลว่าอะไรเนี่ย
อัตลักษณ์ของตัวเองความเป็นตัวของตัวเองก็ต้องมี
ตกภาษาอังกฤษ อืม
ต้องมีต้องมี
อือฮึอือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นหลายๆยี่ห้อเขาก็ชัดเจนมีทรงแบบที่ ที่เออพอเห็นแล้วก็รู้เลยว่าทรงนี้เป็นของยี่ห้อนี้เออ
ใช่ วันนี้พูดกันมาตั้งนานยังไม่รู้เลยว่าถ้าถ้าเกิดว่าจะซื้อเนี่ยซื้อได้ที่ไหน อันนี้อันนี้ค่อนข้างฟรีสไตล์นะ คือสามารถที่จะหาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วไป
ตัวแทนจำหน่ายก็ได้ครับ
ถ้าเป็นนักเรียนก็ซื้อตามโรงเรียนใช่ไหมโรงเรียนนักเรียนยามาฮ่าก็ซื้อในอ่าที่โรงเรียนยามาฮ่าเดินเข้าไปบอกแอดมินอ่ะอยากได้กีตาร์ Yamaha F หกร้อยจังเลย
ยังไม่มาครับผม
ยังไม่มางั้นเอา F สามหนึ่งศูนย์ไปแทน
ต้องรอแป๊บหนึ่ง
หรือโซเชียลต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆอือฮึ
เออผมว่าเดี๋ยวนี้ ผมว่าจริงๆแล้วในโซเชียลอ่ะน่าจะราคาน่าจะดีกว่า
ใช่ไหมคือด้วยโปรโมชั่นของแต่ละร้านแต่ละที่ใช่ไหม
น่าจะดีกว่า ด้วยด้วยโปรโมชั่นและยิ่งรอวันที่แบบว่าหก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  สี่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 สิบสองสิบสองสิบสองอะไรเงี้ย
เขาก็จะมีโปรโมชั่นแตกต่างแต่ละร้านบางร้านก็แถมกระเป๋าบางร้านก็แถม
โปรโมชั่น
pick บางร้านก็แถมสายสะพาย
อืม เอาไปจากกระเป๋าไหมกีตาร์
ไม่เอากีตาร์
กลับถึงบ้านก็แบบ
ส่ง ส่งมาเป็นก้อนหิน <laughs> ซื้อได้ครับผมตาม Lazada ตาม Shopee หรือว่า เจ ดี Central ร้าน ขายของชำที่พี่อู๋เคยไปซื้อกีตาร์ตัวละห้าร้อยมี
น่าจะมีน่าจะมีบางแบรนด์
น่าจะมีบางแบรนด์เนี่ย
แต่ถ้าเลย สองพัน ขึ้นไปน่าจะไม่สต็อกแล้วล่ะ ไอเฮียก็ไม่น่าจะสต็อกของแล้วล่ะ
เออลืมไปเลยว่าตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ หกพัน มั้ง
น่าจะเนาะ
น่าจะ หกพัน
ก็ก็อยู่ในเรท
บวกลบ
ก็แล้วแต่โปรโมชั่นคือถ้าจะซื้อตามโซเชียลตามแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยแนะนำว่าเฮ้ยเลือกดูร้านได้ง่ายๆนะร้านไหนของแถมเยอะสุดซื้อร้านนั้น
หรือใครหรือใครที่มีปัญหาในการซื้อของออนไลน์นะครับ
อือฮึ
ปรึกษาครูปูได้
โอ้ผมโดนมาเยอะ
ใช่โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ
เคยซื้อ
หลังๆเริ่มเชี่ยวชาญ
ล่าสุดซื้อขาคีย์บอร์ดปกติเป็นเป็นมือคีย์บอร์ดรู้อ่ะรู้ดิ
บอกมี insert ได้มี insert ที่แบบ
อ่ามีมีส่วนเออปกติซื้อขาคีย์บอร์ดใน Lazada ขาคีย์บอร์ดสองชั้นรอสิบเจ็ดวันส่งมาจากจีน
นี่แสดงว่าคุณซื้ออาลีบาบาครับ
Lazada
อ๋อลาซาด้า
สิบเจ็ดวันส่งมาจากจีนแล้วมันมาจริงด้วยขาคีย์บอร์ดสองชั้นฮะ ชั้นที่สองมันมาแต่ชั้นที่สองชั้นหนึ่งไม่มา
อ๋อ
สุดท้ายนี่
จบไม่ถูกเลยอ่ะ
บอกแล้ว
เอาอย่างนี้
ผม ผมอ่ะชื่นชม
ผม
ผมชื่นชมเขาเยอะผมอยากมาออก
ผม
channel เขามากเลย
ผมตัดจบเลยผมตัดจบเลย
ผม ผม ผมพรั่งพรูมาก
ขอบคุณพี่อุ๋ม
ผมได้เตรียมมุกมาเต็มที่เลยรับมือกับสรธัญยังไง
เอ อขอบคุณมากเลยผมนี่ซาบซึ้งมากเลยผมยังรู้สึกหวนนึกถึงวันที่นอนจับมือกับ
หมดครับ ถ้าใครรู้ว่าคนที่นอนจับมือถ้าเขาบอกคอมเมนต์มาใต้โพสต์เดี๋ยวถ้าคนไหนแสดงตัวผมให้ของรางวัลครับผม
จริงป่ะ
ใช่
เล่นเล่นแบบจะเข้เลยไหม
แล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่ ผมว่าออกออกเพน
พอแล้ว
pentatonic เป็นแบบ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมเดี๋ยวกันก่อนจะจากไปฝากนิดนึงถ้าอยากจะติดตามพี่อู๋ตอนนี้ได้ข่าวว่าทำ
ขอบคุณครับ
channel ด้วย
Facebook
อือหือ
Facebook ก็จะเป็นธนาธรปรักวงศ์อยุธยาครับ
อืม
ก็ติดตาม follow ครูปูได้ครับก็จะเจอธนาธร
อ๋อ
ไอ จี ก็จะเป็นธนาธรปรักวงศ์อยุธยาแต่ยาวมากเป็นธนาธรปรักวงศ์อยุธยาภาษาอังกฤษหมดเลย
ตอนตอนเด็กๆมีปัญหาตอนไปโรงเรียนไหม
ไม่เป็นไม่มีปัญหา
ตอนปักชื่อ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเพราะว่า
ไม่มีใช่ไหม
เพราะว่า
ไม่ได้ปักเอง
ไม่ได้ไป ใน YouTube ก็มีครับเป็นธนาธรปรักวงศ์ส่วนใหญ่เป็นธนาธรปรักวงศ์
อ่าฮะ อื
ถ้าส่วนใหญ่ก็ดูดูแล้วกันเลือกเอาที่ชอบครับ
ม นะครับ
จะไป follow ตัวปลอมก็ไม่เป็นไรไม่ว่าอะไรกันแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วก็ลิขสิทธิ์ก็ไหลเข้าไป บริษัทที่เป็นลิขสิทธิ์หมด เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
พี่เหมือน เหมือนอัดอั้นอะไรบางอย่าง โอเคเราไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันวันนี้พี่อู๋อุตส่าห์เดินทางมาแจมในลองให้รู้
อ๋อมีนี้ด้วยครับฝาก
ว่ายังไม่หมด
ฝากเพจมิสเตอร์ธนาธรนะครับมิสเตอร์ธนาธรใน
ครับผม
ไอ จี เป็นทำกับข้าว
อ๋อ อร่อยมากนี่ฝีมืออย่างนี้ผัดมาม่ายังอร่อยอะคุณคิดดูเออ
มาม่าก็ผัดกับคนนู้นผัดทีมงานก็
เอาเอาเลย อ้าวอวยผิดคน
ห้าสี่สามสอง
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่อู๋ครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับ
บ หัวใจก็เดิน
น้าปู
ครับผม
เขาไม่เอาคืนได้นะ
คือผมตั้งใจไว้นะถึงเขาขอผมก็จะไม่ให้คืนเพราะฉะนั้น
นี่ผม ผมเซ็นข้างในนี้
เรามาสร้างอัตลักษณ์ของเรา
นี่ ภาษา
เฮ้ยพี่ข้างในมันเป็นกระดาษแปะส
ก็รู้
ติ๊กเกอร์เขาแกะออกได้ไง
ไม่เป็นไรนี่
พี่ต้องเซ็นข้างนอกด้วยเพิ่มอีกหนึ่งลายเซ็นลบยากเชื่อผมต่อให้ลบได้ก็มีรอย
โอเคนะครับ
จัดไป เจียบ
โคตรโหดอะ โคตรโหดอะ
โหดร้ายไม่คืนไม่คืน เนี่ยเอาคืนไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวนะล่างก่อนล่างก่อน อืมมีลูกปูด้วย
งั้นพี่อู๋ต้องทำเพิ่มแล้วแหละ
อยากเพิ่มไหมอ่าอยากได้มั่ง เห็นเขามีก็อยากมีมั่งคนเป็นคนอย่างเงี้ย
มันยังไงนะ
ตัวอะไร นี่ไงช่วงนี้ก็ทำกับข้าวเยอะไงก็จะมีหม้อมีจานมีกระทะ เราเพ้นลายเลยไหมขนาดนี้เราไปซื้อสีขาวมาถมดีกว่าแล้วเราวาดรูปกัน โอเคครับโอ้โหเนี่ย
ไข่ดาว
Yamaha F หกร้อย Limited Edition ไม่มีที่ไหนแน่นอนตัวนี้มีลายเซ็นเลอะเลอะบอกเลยว่าเลอะโอเคเดี๋ยววันดีคืนดีเราจะเอามาทำอะไรก็ไม่รู้แหละมันต้องมีสักวันหนึ่งครับขอบคุณครับเย้